อ๋อ
เม้นท์ก่อนเข้านอน สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 อืม
ยินดีต้อนรับกลับสู่บ้านแห่งนี้
สนับสนุนเม้นท์ก่อนเข้านอนครับตอนนี้เรามีระบบสมาชิกแล้วนะครับเพียงเดือนละแค่สามสิบห้าบาทก็สมัครกันได้นะครับสมาชิกชาวเมนทุกคนอย่าลืมสมัครกันด้วยนะครับกลับมาแสดงว่ามีผลงาน
โห ใช่ใช่
ว้าว
อุ้ย
มีมี
ยังไงยังไงไหนเล่าสิ
ยังไงในเล่าผมผมทำเพลงเองใช่พี่
เพลงเนี้ยนะ
ใช่ทำเพลงเอง
ทำเองคือทำในขั้นตอนอะไรบ้าง
ทุกๆอย่างเลย
โอ้
จริงเหรอ
จริงปะเนี่ยจุดเริ่มต้นไง
จริง ใช่แต่งเองเนื้อเพลงเรียบเรียงทำนอง produce เอ่อ
เนื้อเพลง เออ
mix master
เออ
หมดเลยหมดเลยครับ
อัดเองด้วยไหม
อัดเองครับ
โอ้ my god
เล่นเอ็ม วี เอง
อ่ะก็ต้องเล่นเองสิ
เล่นเอ็ม วีเอง
ก็ต้องร้องเอง
ก็ต้องเล่นเอง
ร้องเอง
แต่ไม่ได้เล่นทุกทุกตำแหน่งนะก็จะมี
อ๋อ
อ๋อ
ไอ้นางเอก เอ็ม วี ก็จะมีคนอื่นเล่นไม่
เอ
เอาอ๋อ
ไม่ใช่ผม
เหรอ
อ
เออ
เอาก็ใช่สิก็ใช่สิโอ้โห
แซวแซว
จะเอาทุกอย่างเลยเหรอเออ
เอออุ้ยแต่เก่งมากเก่งมาก
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับก็จริงๆนี่คือเพลงที่สองแล้วนะ
อืม
อืม
เพลงแรกก็คือชื่อหมาหงก้างแต่ว่าเพลงแรกอะสำหรับผมรู้สึกว่ามันคือการเริ่มต้นอันเนี้ยอันนี้คือแบบ
ใช่ เลย
The best เหรอ
ยกนิ้วให้
โอ้ว้าย
จริงปะ
ใช่อันเนี้ย
โป้งหรือว่าชอบหรือว่ากู๊ดหรือว่าอะไร
นิ้ว กู๊ดไง
กู๊ดด็อกเตอร์พอเล่นอยู่ใช่ไหมพี่เห็น
<laughs>
<laughs> แวบแวบ
เออเออใช่ใช่โอ้ผมเล่นนานมากอันนั้นอะเล่นเล่นประมาณสองปีที่แล้วคือเขาใช้คนแบบ
<laughs> ใช่ เอาเหรอ
proof เยอะมีมีหมงมีหมออะไรเงี้ยเขา proof ใช่ฮะ
อ่า
โหแรงมากจริงวะเนี่ย
ใช่นานมากกว่า
เนาะเนาะกว่าจะแบบจะได้ดูผลงานแต่ละ
กว่าจะแบบ
อืมอืม
อันนะ
ใช่กว่าจะลง
อ่ะเล่าคอนเซปต์ที่มาของเพลงนี้เลยดีกว่าขยับเข้ามา
เกิดจากผมอะนั่งนั่งเรียนอยู่นั่งเรียนในมหาลัยนี่แหละใช่
เออ
มาเขาอยู่คณะอะไรเนี่ย
ใช่ อยู่นิเทศครับ
อยู่นิเทศ
อืม
อืม
เจออาจารย์เจี๊ยบไหมได้เรียนกับอาจารย์เจี๊ยบไหม
เจอครับ
เออ
เอ้ารู้จักได้เหรอครับ
พี่ก็เรียนนิเทศจุฬาเหมือนกัน
เอ้าจับมือครับ
เออซิว
พี่ไม่ได้เรียน
จับมือไม่เป็นไร
โอเคได้
ผมผมก็
เอายังไงลูกอาเรียน
อะยังไงยังไง
เรียนวิชาหนึ่ง
เรียนไปเรียนมาจำชื่อครูไม่ได้เลยนะ
เออ
จำหน้าไม่ได้ด้วย
มันแล้วฟีลลิ่งวันนั้น
ไปครูคณะเราปะไปครูคณะเรา
ใช่ใช่เป็นครูในคณะ
ไปครูในคณะ
เออเออ
โอเค
แต่เหมือนเรียนในห้องดรเทียม
อ๋อห้องเราเทียม
เขาสร้างอย่างตอนพี่อยู่
ปีสร้างแล้วสิฉันไม่ได้จบมานากัน
อ๋อสร้างอยู่อ๋อโอเค
โอ้โหตายแล้ว
เออผมเรียนไปเรียนมาก็รู้สึกว่ามันมีเมโลดี้เข้ามาในหัว
ว้าย
เออว่า
เมโลดี้แบบ
คนลุก คนลุกแล้ว
ว่า
ใจไม่ขนาดนั้น
เอาไหม
เออขยับเข้ามาแบบขยับเข้ามาจีขยับเข้ามาอะไรเงี้ยผมก็เลยรีบเขียนรีบอัดอัดใส่โทรศัพท์นะฮะ
อ๋อ
เอาเหรอ
ขยับเข้ามาจีขยับเข้ามาแล้วอัดเสร็จปุ๊บแล้วก็รีบกลับกลับบ้านไป
อืม
ไปนั่งแบบ ทำทำเพลงอะไรเองตอนแรกผมเกิดมาจากแบบ cover เพลงอะไรอย่างงี้ก่อน cover ไปเรื่อยก็รู้สึกว่าเราเริ่มเราเริ่มใช้โปรแกรมเป็นแบบเพราะมันมันคือความสุขตั้งแต่ตอนก่อนที่เราจะเข้าวงการบันเทิงอีกทำวงเล่นดนตรีเล่นวงดนตรี
อืม อืม อ๋อมีวง
ใช่ตอนผมอยู่สวนกุหลาบใช่ทำวง
เออ จากรูปโปรไฟล์ช่อง
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ดูแบบโตขึ้นมาอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยลูก
กามโต
<laughs> อายุหนูอายุเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย อยู่ปะกี้เออปีสอง
ยี่สิบครับ
อุ้ย
ยี่สิบ ก็คือหนึ่งนักสัตว์กับฉัน
อืม
ได้เลย
หรอ
ประมาณหนึ่งนักสัตว์ได้
พี่เกิดปีอะไรครับวอก
ใช่แต่ว่าดรเทียมมีตั้งแต่สิบสองปีแล้ว
ตอนต่อตอนพี่อยู่พอดีเลยเหรอ
ใช่มีนานแล้วเขามีภาษาเป็นสิบยี่สิบแล้วลูกเอ้ย
แต่ห้องเขาดูใหม่มากนะ
อืม
หรือเขา renovate หรือเปล่า
อ่าอาจจะใช่
พี่ไม่แน่ใจ
เป็นเรื่องการคุยระหว่างศิษย์ปัจจุบันแล้วก็ศิษย์เก่า
อืม
คนนี้
นะคะ
กั้นกั้นกำแพง
ไม่เอาฉันก็ไม่ได้
และคนนอกค่ะ
ฉันก็ไม่ได้รู้หรอกว่ามันว่ามันทำตั้งแต่เมื่อไหร่ก็จะมา
แต่อยากรู้ค่ะแล้วพูดคุยได้เลยคุยกันได้เลยเราชิวๆมี่
เออไอห้องเนี้ยไอห้อง ศิษย์ชาวนิเทศจุฬาอย่าลืมมาตอบกันด้วยนะครับนิสิตเออว่าห้องดรเทียมสร้างมากี่ปีแล้วเผื่อใครรู้
เอ อ ขยับเข้ามาแล้วขยับเข้ามา
เออเคยเข้ามาแล้วเราไปดูเพลงกันไหมเพลงชื่อว่า
ขยับเข้ามา
ขยับเข้ามา Move Your Body อุ้ย
Move your body อ๋อแล้วใช้ stage name เป็นชื่อจริงของเราเลยใช่ไหม
ใช่ครับชื่อ TINNASIT
อ่า
อืมชอบคำว่า stage name <laughs> ลองด้วยเขินเลย เออ ร้านอาหารเหรออ๋อปาจี
คิดเองคิดเอง
หัวใจนั่นนะ
มันใจนั่นนะ
อุ้ย
อุ้ย
สาวมองสาวมอง
อะไรเขาเขา
เออ
เขาบอกแบบทะเลาะกัน
ก็เราเดินมาแบบเท่
แต่ว่าเราดึงความสนใจเลย
ใช่ใช่ครับเป็นเหมือนแบบพระเอกในงาน
เออ
เป็นเหมือนแม่เหล็กนะดึงดูด
เออเออ
ว้าวเฮ้ยวันนี้เอ้ยทรงหล่อมาก
นิดนึงครับนิดนึง
แต่ฉันฉันก็มองนะถ้าเดินเข้ามาแบบนี้ กินเลือดปะเนี่ย
กินเลือด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
นี่เห็นสาวเห็นสาว
โอเค ล็อกเป้าหมาย
อย่าให้ต้อง
เออ
เออ
เฮ้ย
คนอย่างฉันไม่ใจดีจะใครใกล้เธอมันจะดี
โอ้เพลงมีความแบบ แรปเออแรปแรปเลยอ่ะ
อินเตอร์ใช่ไหม ใช่ครับ
ฉันจะไม่ท้อให้คิดให้ดี oh please baby เธอได้ปะให้เธอรู้ฉันไม่ใจร้ายเพียงแค่เธอขยับมาทางซ้ายมือของฉัน
จีบสาวสาวเดินหนี
เห็นไหมผู้หญิงทนไม่ได้
ปาก ปากหอมเกินใช่ไหม
เอ้า
<laughs>
ว้าว groove นะมี groove นี่
อันนี้คือคลา
สิงสิง
คลาสที่เรียนตอนคิดเพลงนี้คือคลาสลีลาศหรือคลาส dance อะไรคะดูมีความแบบ
เป็น dance นะครับ dance ฮิปฮอป
เฮ้ยมันก็ต้องมีท่าเต้นปะเนี่ย
มีครับ
ว้าว
แล้วเขาวิ่งวิ่งตามอยู่ผู้หญิงคนนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนท้ายจะมีเต้น
เอ
เอ
อันนี้เหมือนแบบ
อ
อ
อ้าว
ภาพภาพในความฝันอะไรเงี้ย มีจินตนาการ
You know I got you girl เธอมีใจก็แค่ตามมาแค่ได้เพียงมองตาก็รู้ I lose you มันว่าเวลาหยุดหมุนไปในตอนนี้ Oh baby it is you
Oh baby
พาลุยเหมือนกันนะ
คืออะไรครับ
หมายถึงว่าแบบ เป็นหนุ่มนะแบบ
อ๋อ โตไงโต
เอ อโตเฮ้ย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 
อ๋อ ข้างหลังอย่างบิว
เฮ้ย
เออมัน
เออ เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ใจเย็นใจเย็น
ท่ามันแบบ
เออ คนคิดก็คือเด็กในนิเทศจุฬาเหมือนกัน
จริงเหรอ
คิดท่าเต้นนะครับผมไม่ได้คิดเอง
อ๋อหนึ่งอย่างละหนึ่งอย่างละที่ไม่ไม่ได้ทำ แต่ผู้หญิงสวยนะคนนี้
ครับ
อืม
อ่ะต้านไหวไหมต้านไหวไหม
นี่ยกมือแบบยอมแพ้
เออ
เฮ้ยเอา
เออ
ไปไหนอะ เดินเข้าเดินออกไม่เหนื่อยเหรอคะลูก
หนีครับ
น้องผู้หญิง
เขาเขา
เขาหนีเราเหรอ
อืม
แรงเกินแบบร้อนแรงเกิน
อ๋อ
อ๋อเราเหมือนไฟ
เราเหมือนไฟเอาน้ำมาดับหน่อย
เออ อ้าว
เอา
เอ้า
คือแฮงก์อยู่คนเดียวหรือว่าไง
<laughs> น่าจะแบบพอสลบปุ๊บแล้วคิดไปแล้ว
ไม่รู้อาจจะแหงแบบว่า เออสาวทิ้งก็เลยแบบ ขอกินให้ลืมเธอดีกว่า
แต่กฎสุดคือออกไปแล้วไม่ปิดประตูด้วย
แอร์ออก
เออมันประหยัด
อ๋อ
เออ ได้ contact เหรอ
ใช่สาวทักมา
ทักมาว่า
ส่งส่งติ๊กเกอร์มาครับ
อ๋อแม่
ทักมาว่ากินข้าวกันไหม
อุ๊ยจริงปะเนี่ย
ไม่ไม่ พูดเล่น
ฮัลโหลไปแล้วฮัลโหล อ่ะก็แสดงว่าเรื่องเกิดจริง
อืม
ฮะเรื่องเรื่องเนี้ยเกิดขึ้นจริงไม่ไม่ใช่ตัวแสดง
ไม่ไม่ได้เออไม่ได้ฟังเออ
Wish House Production
อืม
ขนาดแบบว่าเป็นเป็นว่าชุดที่โรยกับพื้นยังสวยเลยนะหมายถึงว่าจัดเซตอะ
ตอนที่จะไปพูดถึง เอ็ม วี นี้พี่เห็นมันมีอะไรนั้น Dance Performance ด้วยขอขอดู Dance Performance ได้ไหม
ใช่ใช่ครับได้ครับ เดี๋ยว
Dance Performance ขึ้น คือเต้นแปลว่าเต้นยาว
นี่ผมเปลี่ยนกอง
อ๋อมันเป็นแบรนด์เวอร์ชัน่
ใช
อ้าวพร้อมลุยงานแล้วนี่คะนี่จ้างได้เลยค่ะ
ใช่ครับพร้อมไป festival แล้ว
แต่ฟิต มากเลยอ่ะ
ใครใครเห็นนะครับจ้างได้เลยนะครับ
ต้องมาแล้วปะ
ผมมีหลายเพลงผมปล่อยทุกเดือนนะครับ
อ่า
ตายแล้ว
มีมีการเรียกความพร้อมแล้วครับตอนนี้
แสดงว่าก็คือแสดงว่าตอนนี้ทับอุ้ย โห isolate เออ isolate
เออแต่พอมันเป็นแบรนด์มันสนุกมากนะมันดูแบบสนุกขึ้นมาก
isolate ร่างกายเก่งอยู่นะ
เกิดปะ
มาโคมาโคโตขึ้นมากเลยอะลูก
นิดหนึ่งครับนิดหนึ่ง
อืม แต่ว่าเราก็โตเหมือนกันแต่โตคนละแบบกันน้องน้ำหนักขึ้น
ได้หน้าโต
ซ้อมนานไหมครับอาทิตย์ซ้อมนานไหม
นานอยู่นะครับก็แบบ ตอนรับท่าก็เดือนที่แล้ว
อุ้ย
แต่ละ
เธอโคตรจะเซ็กซี่ คนอย่างฉันนั้นไม่ใจดีจะใครใกล้เธอมันเธอดีไม่ต้องกังวลไปคนดี
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออเอากันดูสิกันดูสิ
โอ้
เขาหล่อนะคนเนี้ย
เออ
เขาดูหล่อเขาดูดีเนาะ
แต่ผมไม่ค่อยเขินตัวเองเท่าไหร่
แต่พี่เจอพี่เขินเนาะ
คิมเต้นได้ไหมเพลงนี้เดี๋ยวไป challenge กับน้องไหม
เอออันนี้คือท่อนฮุกใช่ไหม
ใช่ท่านี้เลยท่านี้เลยครับ
ยากมาก
โอ้โหรายละเอียด มือเยอะ โอ้ย เบมือ
อยากเห็นพี่เบลเต้นเลยอะเพลงเนี้ย พี่เบลเขาเต้นเก่งเนาะ
มาอยู่ด้วยกัน go don't go too far Please move your body
เออ แฟนๆต้องรอดู performance แน่นอนใช่ไหมคะทุกคนคอมเมนต์มาเลย
ใช่ผมจะมีแบบงานปีนี้ด้วยแบบว่าไปพวกแบบคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยครับ
อ่าเตรียมโชว์ไปแล้วเพลงนี้
ใช่เตรียมโชว์เตรียมโชว์ พร้อมกับเพลงใหม่ด้วยอีกอีกอันหนึ่ง
จริงหรือเปล่า
ใช่ครับ
ที่ไหนคะ บอกได้หรือยัง
ที่สยามครับ
อุ้ย เป็นงานเป็นงานปีใหม่เหรอหรือว่ายังไง
เป็นเหมือนงาน เป็น นะสยามเฟสเป็นสยาม
สยามเฟส
อ่างานเทศกาลดนตรี
เฟส ครับ
เอาแล้ว
ก็เป็นถือว่าเป็นปีแรกของหนูใน
ปีแรกครับ
ในบทไอ้นี้เนาะ
ในบทเลยเหรอคะ
ในบทนักร้อง
บทอ๋อ
ในบทบาท ว่าได้ออกงาน
โอเค
เพราะว่าจริงๆผมอะอยากอยากเป็นศิลปิน แบบแบบเนี้ยเลย
อืมอืมอืม
คนนี้เลย
คนนี้เลยที่มองภาพมา
คนนี้คือ คนนี้คือที่อยากเป็นเลย
คนนี้เลย
แต่แกแบบดูในสายตาแกแบบ inner ตอนแสดงอ่ะเออมันดูแบบว่า คนที่รักในการแบบเออ
โอ้ยขอบคุณมากครับพี่
perform อะไรเงี้ย อุ้ยแรงเออ
เออ
โอ้
เออ
เอ้ยเอ้ยมีมีพี
เอาวิเดินมาทำอะไรอะคะน้อง
เอ็น ซีพีเอ็นซีเอ้ย
ไม่มีอะไร
อ่
อ้าว
<laughs>
กดปิดกล้องอันนี้ถ่ายเองวะ
า อันไหนเล่า อันนี้ไม่ใช่อันนี้
ไม่ไม่ ไม่ได้ถ่ายเองครับทีมทีมงานถ่ายให้
อ๋อไม่ไม่ อ๋อ
อ่าไหนไหนลองเล่าเรื่องราวของ เอ็ม วี ให้พี่ฟังหน่อยว่าคอนเซปต์คร่าวๆมันคือเรื่องราวมันในเรื่องมันเกี่ยวกับยังไงคะ
อืมคอนเซ็ปต์ก็คือการเหมือน
อืม
จีบสาวนี่แหละจริงๆคำว่าขยับเข้ามาเนี่ยหมายความว่า
เออเออ
อยากให้แบบ คนที่เราชอบอะแบบสาวสาวที่เราเห็นแบบขยับเข้ามาหน่อย
อื
แบบเฮ้ยเธอเธอเข้ามาใกล้ๆเราสิอะไรเงี้ยเราอยู่กับเธอมาตั้งนานแล้วนะเราเราแบบ
ม อ๋อ
เห็นเธอแบบเธอโคตรจะเซ็กซี่เลยแบบอยู่เข้ามาใกล้ๆไอหน่อยอะไรเงี้ยมันก็จะแบบมีความดู
โอ้ย
กินไอมีความอินเตอร์อินเตอร์นิดนึง
ใช่ใช่
อืมฮัลโหล
เหมือนปาร์ตี้อะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่
อื
ใช่
า
ม
พอเป็นปาร์ตี้ปุ๊บมันก็จะมีพระเอกมีนางเอกมีสาวแล้วพระเอกเนี่ยก็จะเหมือนไปเห็นสาวเออแล้วมันก็เกิดเป็นแบบ เออขยับเข้ามาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเชิญชวน
มันก็คือประมาณนี้เลยใช่
ให้ขยับเข้ามาใกล้กับเราหน่อย
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
อืม
โอ้ยุคนี้เขาแบบ เจอปุ๊บแล้วก็แบบอยากให้ขยับ
ไหนเธอลองชวนเผื่อว่าเจอบาร์โค้ดไหนเธอเธอทำไงถ้าเผื่อเป็นร้านเรา
เหรอ ได้เดี๋ยวพี่ขยับชวนขยับเหมือนกัน
อืมอะไรไง
ขยับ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  ทันไหมวะ
ทัน
อ๋อทัน
ดีนะ
แต่มุกมุกนี้คนเล่นเยอะนะครับแบบว่า
เอาเหรอ
ดีไม่มาเป็นไอ้นี่
<laughs> มุกนี้คนคนพูดเยอะว่าแบบเพลงเพ
อืม
เอาเพื่อ
ลงชื่อเนี้ย
ขยับขยับ
ขยับ
เพราะว่าพอได้ยินคำเนี้ยก็จะรู้สึกว่าขยับขยับขยับเข้ามาสิใช
เออเออ
อ่า
่
แล้วแต่ตอนที่เราแบบ เริ่มที่แบบว่ามันมีเมโลดี้เข้ามาในหัวเรามีแบบขยับขยับเข้ามาไหมไม่มีไม่มีใช่ไหมอ๋อ
ไม่มี ไม่มีครับไม่มี
อืมมันก็เลยเปิดมาเป็นอย่างนี้
มาเป็นอย่างนี้แล้ว
อ๋อ
ขยับเข้ามาดิ
อ๋อ
ขยับเข้ามาดิ
ดนตรีก็จะมีแบบกลิ่นอายความ
อืม
อาร์ แอนด์
อ่
อืมอื
บี
า
ม
Trap แบบอินเตอร์อินเตอร์นิดนึงนะครับ
อืม
แต่เสียง
ใช่
อืม
เซ็กซี่นะแบบขยับเข้ามาสิอะไรอย่างเงี้ยเออลูกเล่นในการร้องอ่ะ
อืม ต้องลองอ่ะเขียนเข้ามาดิ
เซ็กซี่อยู่นะ
เอ้ยเออเดี๋ยวสอนพี่แบบร้องสดหน่อยเดี๋ยวแบบเวลาแบบ การร้องที่ถูกต้อง accent เพลงนี้
เออ ยังไง
อ่ะ
อ่ะ
ท่อนฮุกแล้วกันนะครับ ขยับเข้ามาจีขยับเข้ามา
นี
เฮ้ยไม่ธรรมดานะ
่
เออไม่ธรรมดา
คนลุกเลยของจริง
บะโคเป็นคนที่เสียงแบบเสียงดีมากอะเพลงต่อไปเพลงช้าเพลงเร็วเนี่ยเพลงที่คริสต์มาสอะ
อืม ไอ้ที่ที่จะปล่อยเนี่ย
เฮ้ยพูดได้แล้วเหรอ
ไม่ไม่อยากรู้ไหนไปเป็นเพลงช้าหรือเพลงเร็ว
โปเก้าสิบห้าไม่รู้ว่าเร็วหรือเปล่า
แต่แสดงว่าในในปีหน้าพี่บาโคก็คือจะ อ่าเดินงานเพลงเยอะเลยใช่ไหมครับแบบมาสายนี้เลยคือแฟนๆก็รอ
ใช่ครับ
support ได้เลยทุกเรื่องก็จะมีเพลงตลอดใช่ไหม
ใช่สายนี้เลย
อืม
ใช่ครับ
อืม
ก็แบบอยากให้เรา support กันในเรื่องของแบบผลงานเพลงต่างๆเพราะว่าผมก็ตั้งใจทำแล้วก็ทางทีมก็แบบตั้งใจแบบ
อืม
support กันมากๆอะไรเงี้ยก็อยากให้ผลงานมันออกมาดีที่สุดเพื่อให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ฝากแฟนๆกระจายเพลงไปให้แบบพ่อแม่พี่ป้าน้าอาฟัง
อ๋อ
ขอบคุณมากๆนะครับ
ได้เลยได้เลยชาวเมนด้วยนะคะใครที่หลงเข้ามาดูตอนนี้ก็ฝากน้องด้วย
ใช่ครับขอขอบคุณทุกๆคนนะครับชาวเม้นก่อนเข้านอน
อืม เอ้ยเอาจริงมันเหมาะสำหรับเทศกาลวันก่อนข้ามปี
เออ เอาสิ ใช่
อ่าเราจะชวนให้ใครแบบมา
ใช่ มาแซบๆก่อน
เออเซ
แล้วหลังจากเอา
ลเบต
celebrate แล้วหลังจากนั้นก็จะมีเรื่องของเพลงเพลงความสุขเข้ามา
อ่
โอ
ใช่ก็อยากให้ทุกคนรอ้ฟัง
า โฮโฮโฮ
ก็คือเป็นปาร์ตี้อันนี้ปาร์ตี้เสร็จแล้วก็คริสต์มาสต่อ
อืม
หรือเป็นฉลอง celebrate ต่อกันไปเออ
ใช่เพราะว่าคบกันแล้วเขาอยู่ประมาณคบแล้ว
อืมเธอเตรียมไอ้นี่จะจะถามน้องนี่ฉันเห็นคำถามที่เธอเตรียมเมื่อคืนอ่ะ
อ๋อฉันเตรียมให้สอน challenge หน่อย
ถามว่าอะไรครับ
มี challenge ป่ะมี
อ่ะ
challenge ไหม
challenge เพลงนี้
มีก็ก็ท่อนฮุกนี่แหละครับ
อ่าสอน challenge สอน challenge หน่อย
ขยับ
มือไหน
ขยับ
เอามือ
ขยับ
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 เข้ามาดิ
ขย
โหแล้วปูไต่
ขยับ
ปูไต่
เข้ามาดิ
ใช่ปูไต่ ขยับเข้ามาดิขยับเข้ามา
อืมอืม
โอ้โห
ลองนี่เอานิ้วเลย
แบบหยิบเข้ามา
เออ อ่านานเดี๋ยวนึงนึง
แล้วก็ ลากลากแขนขึ้นไปอย่างเงี้ย
ลากแขนขึ้นมาเออ
เข้ามา
แล้วก็ ทำท่าเป็นเหมือนกังฟู
กังฟู
มาอยู่ด้วยกัน
การกอดอ่า
Girl
girl
don't
don't
go
Go don't go
go อ๋อ girl don't go โอเค girl
ใช่ครับ Girl don't go
อ๋อ go
too far
too far
please move your body ดูทำสายตา
please move body โอเค
ไม่ต้องชักช้าเธอมาเลยเข้ามาเอ
เอ อ
แค่นี้ครับ
โอเค ก็ไปดูน้องได้ที่สยามเฟสดีกว่า
เอ อ เอา
เพราะว่า
ให้ไปตามงานไงแบบ
เพราะ ใช่ให้ไปตามให้ไป
เอาเฮ้ย
เตรียมความพร้อมอันนี้คือสอน
ที่สยามเฟสวันที่เท่าไหร่ครับไปดูได้ที่วันเท่าไหร่นะคะ
ไปดูวันที่สิบสี่
อ่า
ไม่เห็นไหมแบบพอ
พอดูพวกเราเต้นเมื่อกี้มันอาจจะผิดไงเออ
บาร์โค้ดร้องปุ๊บให้ทุกคนเตรียมเลย พร้อมกัน
จริงเหรอท่านี้เหรอ
ขยับใช่ก็แบบพอนี่พอฮุกปุ๊บขยับเข้ามานี
ไม่ โอ้แรงมาก
่
แรงมาก
เพราะเราก็จะเต้นอยู่เลยนะเวลาร้องไปเราก็เต้น
อ๋อ คือเราจะเป็นแฟลชม็อบตรงตรงกลางสยาม
ใช่ อย่าง
เออได้ได้ดีอยู่นะ
อ่าอ่าติดแฮชแท็กได้เลย
ลองนะ อย่างนี้เลยเหรอถ้าถ้าเกิดมาท่านี้แปลว่ามาเชียร์บาร์โค้ด
ใช่ขยับเข้ามาดิถ้าถ้าถ้ามีใครแบบเจอกันเป็นเป็นเป็นด้อมหนูแล้ว
อ่า
เนี่ยอันนี้พี่ <laughs> นี่คือด้อมหนูแน่นอน
อันอันนี้หาเรื่องมันเนี่ย
ทำไม
<laughs> ไม่ใช่เอ้าก็ชวนขยับเข้ามาไม่ใช่เหรอ
ทำไมดูเพี้ยนเพี้ยนอ่ะ
ดูลายๆดูแบบ
อ๋อเหรอ
มาดูเพี้ยนเพี้ยนแล้ว
เอ้ยมีเรื่องเหรออะไรอย่างเงี้ย
อาจจะต้องเป็น inner หนูไง inner แบบ
เออเออ
อืมอะไรอย่างงี้
อ๋อ
เมื่อกี้ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย
ตะกี้ กี้แบบ
เออ
อ๋อ
เข้ามาเข้ามา
เรามันด้อมมาเฟียมัน
เออ
เฮ้ย
มาเปล่ามาเปล่า
โอ้โห
ไม่มาไม่ต้องมา
เออโอ๊ย
มาเหอะ
ว้ายไม่มาไม่ต้องมาน้องบอกอืม
เอ้ยถอนคำพูด
มา
<laughs> ขอถอนคำพูด
มาเหอะมาเหอะโอเค
มาเถอะนะครับใครไม่มาก็มานะครับผม
อ่า
โอเคอ่ะฝากเพลงนิดนึงลูกก่อนลากันไป
ครับก็ฝากเพลงขยับเข้ามาด้วยนะครับผมตอนนี้ปล่อยแล้วที่ YouTube ช่อง TINNASIT นะครับแล้วก็สามารถไปติดตามได้ทุกโซเชียลแพลตฟอร์มเลยนะครับชื่อ barcode dot tin หรือไม่ก็ TINNASIT นะฮะแล้วก็ที่สำคัญมีเพลงใหม่ที่จะปล่อยด้วยนะครับก็
อืม
ฝากไปฟังด้วยนะครับพูดได้แล้วเนาะว่าเป็นแบบเพลง ร้องอยากร้องให้ฟังนะร้องร้องนิดนึงเหรอ
เออได้ไหมได้ไหมได้ไหม
spoil เหรอว้ายมามา
อืม Oh, how can I do my days for you? It feels so true, 'cause you are my only Christmas. อ่าประมาณนี้
โอ
โอ้ยควันหนาวมาแล้ว
้ ตายแล้วนี่เนี่ย passive income ก็เพลงต่อไปมาโปรโมทกับพี่อีกได้อีกนะถ้ามี เอ็ม วี เอ็ม วี นะ
จัดไปครับพี่
โอเคครับเดี๋ยวพี่รอนะ
ถ้าได้รับการสนับสนุนที่ดีวีมาไวแน่ค่ะ
เอออ่ะ
พูดดี
ใช่หาเงินขอลูกค้า
ขอบคุณมากๆครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็ถ้าอยากสนับสนุนเม้นท์ก่อนเข้านอนครับตอนนี้เรามีระบบสมาชิกแล้วนะครับเพียงเดือนละแค่สามสิบห้าบาทก็สมัครกันได้นะครับสมาชิกชาวเมนทุกคนอย่าลืมสมัครกันด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เม้นท์ก่อนเข้านอน อย่าลืมดูนะคะ
อย่าลืมกดติดตามเม้นก่อนด้วยนะคะ มาอยู่ด้วยกัน girl don't go too far Please move your body เธอทำสายตาไม่ต้องชักช้าเธอมาเลยเข้ามาขยับเข้ามาดีขยับเข้ามามาอยู่ด้วยกัน